สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ROM Classic ทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเลือกการ์ดบอสจากกิจกรรมแจกการ์ดบอสฟรีนั่นเองครับว่าใบไหนนะครับเหมาะกับอาชีพอะไรบ้างหรือว่าสไตล์การเล่นแบบไหนบ้างนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับเราจะมาพูดถึงกิจกรรม MVP เลือกการ์ดนั่นเองครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะเข้ามาให้เราเนี่ยได้เล่นกันทั้งตอน Closed Beta แล้วก็ Open Beta ด้วยนั่นเองครับรูปแบบกิจกรรมก็ง่ายๆเลยครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยทำ quest ทางด้านขวานะครับซึ่งจะมีทั้ง quest รายวันนะครับแล้วก็ quest รายสัปดาห์แล้วก็จะมี quest แบบท้าสู้แบบนี้ด้วยนะครับ quest ต่างๆเนี่ยก็จะให้จำนวนครั้งที่เราจะเปิดการ์ดได้นั่นเองครับอ่าก็จะให้เราเนี่ยทำการเปิดการ์ดต่างๆนะครับเมื่อเปิดมาแล้วเนี่ยการ์ดก็จะมีแสงสว่างออกมาแบบนี้ครับการ์ดไหนที่ยังเปิดไม่ได้ก็จะเป็นแบบดำๆทึบๆแบบนี้นั่นเองซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าภารกิจรายวันเนี่ยจะมีการ reset ทุกวันตอนเช้าตีห้านะครับแล้วก็รายสัปดาห์จะเป็นทุกวันจันทร์ตีห้าเนาะอ่าแล้วก็ท้าสู้เนี่ยจะเป็นภารกิจที่มีอยู่ตลอดนะครับช่วงเวลากิจกรรมนั่นเองนะครับผมแล้วก็การจับทุกๆยี่สิบครั้งเนี่ยจะได้
Okay.
MVP แน่นอนหนึ่งใบนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็การ์ด MVP ในสระรางวัลก็จะไม่ถูกจุดไฟซ้ำก่อนการรวบรวมด้วยนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ทุกคนเนี่ยจับหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยท่านสามารถเลือกนำการ์ดออกได้หนึ่งใบจากการ์ดที่จุดไฟแล้วนั่นเองนะครับผมอ่าก็คือง่ายๆเลยอย่างตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยผมจับไปแล้ว เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่งร้อย ถ้าผมจับอีกยี่สิบเอ็ดครั้งผมก็จะเลือกการ์ดตรงเนี้ยที่มันมีไฟอยู่เห็นไหมอ่าพวกเนี้ยไปได้เลยหนึ่งใบอยากได้ใบไหนเลือกไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเปิดไม่ได้พวก Peony อะไรอย่างเงี้ยอ่าผมก็จะไม่สามารถเลือก Peony ได้หรือบาโฟได้หรือ Doppelganger ได้อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยทำ quest ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เลือกการ์ดบอสจาก list ตรงนี้ได้หนึ่งใบนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งจะใช้เวลาประมาณอ่าสองสัปดาห์หรือว่าประมาณครึ่งเดือนเนี่ยเพื่อนๆถ้าเกิด active นะทำได้ครบหมดเนี่ยก็จะได้เลือกแล้วนะครับหนึ่งใบนั่นเองนะวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาบอกนะครับว่าเราเนี่ยเลือกการ์ดไหนบ้างดีนะครับผมอ่ะอีกนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีพวก rate บอกด้วยนะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยมีโอกาสออก rate อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับซึ่งตัวบอสเนี่ยมันก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ดวงของเพื่อนๆนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันทีละใบเลยใบแรกนะครับอาร์ทรอสนะครับอาร์ทรอสเนี่ยเป็นการ์ดใส่อาวุธนะครับเมื่อโจมตีปกติเนี่ยมีโอกาสได้รับ effect speed ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งก็จะเพิ่ม Equipment Attack Speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องสิบวินาทีนะครับแล้วก็สามารถพัฒนาเป็นการ์ดดาวได้ด้วยนะครับผมก็คือเวลาที่โจมตีปกติเนี่ยมีโอกาสออก Berserk Fury นะครับซึ่งจะทำให้ Attack Speed บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลาโจมตีปกตินะจะสร้างความเสียหาย เจ็ด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบ วินาทีนะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่ combo กับการ์ด Doppelganger ดาวได้นะครับผมโจมตีธรรมดาจะสร้างความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นการ์ดที่เอาไว้สำหรับสายโจมตีธรรมดา แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำใบนี้สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าในการ์ดอาวุธเนี่ยมีการ์ดอื่นๆดีๆอีกมากมาย อย่างเช่นการ์ดวัวการ์ดไฮดราที่สามารถ boost damage ได้เยอะกว่านี้นั่นเองครับถัดมาคือการ์ด Doppelganger นะครับก็ใส่อาวุธเหมือนกันนะครับการ์ดใบนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม Equipment Attack Speed เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดทำดาวแล้วนะครับ Equipment Attack Speed เนี่ยจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถทะลุขีดจำกัดของ Attack Speed ได้ด้วยนะครับแล้วก็มี Auto Attack Damage เจ็ดจุดห้า นะครับเมื่อ เอ จี สูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ Auto Attack จะบวกเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและใส่คู่กันก็จะแรงนะคือการ์ดนี้เนี่ยก็เป็นการ์ดที่สำหรับสาย Attack Speed เลยนะครับเงื่อนไขการเล่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่น combo กับ Athos ดาวได้อะมันก็แรงพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยเพิ่ม Attack Speed ได้มากนะครับคือเกมเนี่ยครับ Attack Speed เนี่ยมันจะตันที่ สี่ร้อยแปดสิบ แต่ถ้าเพื่อนๆมีการ์ด Doppelganger ดาวเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถทำ ห้าร้อย ได้เลย เหมาะกับคนที่ชอบแบบเร็วๆรัวๆจริงๆนะครับแต่ถ้าถามว่าเหมาะกับการเลือกมาในช่วงต้นเกมไหมผมก็มองว่ายังไม่ใช่การ์ดที่น่าเลือกสักเท่าไหร่ครับถัดมานะครับจะเป็น Bloody Knight Card ครับการ์ดนี้นะครับใส่อาวุธแล้วนะครับเมื่อโจมตีปกตินะครับมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะปล่อย Meteor Storm หรือ สิบ โดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใส่พวก Pale Lord การ์ดด้วยและ Bloody Knight ด้วยเนี่ย Normal Attack จะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะปล่อย Meteor เมื่อโจมตีนะครับผมอ่าอันนี้ก็เฉยๆนะส่วนตัวผมมองว่าเฉยๆนะเป็นการ์ดที่แบบว่ายิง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 ไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อย Meteor ออกมานั่นเองนะครับซึ่งอันนี้มันจะต้องมีพวกการ์ด Pale Lord ด้วยนะครับที่จะทำให้ combo แล้วก็ตรงนี้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะการ์ดใบนี้สำหรับผมก็ยังมองว่าไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะถัดมานะครับคือการ์ดบาโฟเมตครับบาโฟเมตจะไม่มีการทำดาวนะครับการ์ดบาโฟเมตเนี่ยจะบวกค่าฮิตสิบนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายต่อ monster ทั้งหมดเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายต่อเป้าหมายแล้วก็อาจจะเป็นการกระจายสำหรับการโจมตีระยะประชิดนะครับการ์ดบาโฟเมตเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจมากสำหรับอาชีพที่ เล่นสาย cri แล้วก็เป็นตีประชิดอย่างเช่นแอดนะครับผมอ่าหรือว่า Knight cri อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าพระทุบนะครับอ่าอะไรที่แบบว่าเป็นอาชีพตีใกล้แล้วก็ตี cri อะครับอ่ามันจะดีมากๆเลยบาโฟเมตนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยเวลาไปล่าบอสหรือลงดันต่างๆเนี่ยมันจะเคลียร์มอนได้อย่างรวดเร็วหรือว่าเคลียร์ลูกน้องบอสได้อย่างดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นใครเล่นอาชีพเหล่านี้เนี่ยก็สามารถเลือกบาโฟเมตได้เลยครับถัดมานะครับ Kobold Leader นะครับ Kobold Leader เนี่ยก็จะเป็นการอาวุธที่เวลาใช้ damage กายภาพที่เป็น skill เนี่ยอ่าก็จะได้ดูดเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็เป็นการดูดเลือดสำหรับสาย skill ผมก็มองว่าเฉยๆนะครับเนื่องจากว่า skill เนี่ยมันจะติดเรื่องของ cooldown เรื่องของ delay ที่ค่อนข้างสูงตามอาชีพนั่นเองนะครับก็เลยไม่ค่อยน่าเลือกสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับใบนี้การ์ดใบถัดมาคือการ์ดสปาชายครับการ์ดสปาชายเนี่ยจะเป็นการ์ดที่บวกเลือด หนึ่งพัน นะครับค่าหลบ สิบห้า นะครับแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี แบบ Recovery เนี่ยสามเนาะแต่ถ้าทำดาวแล้วเนี่ยจะบวก Max เอช พี สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฟรี สามสิบ แล้วก็มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะหลบหลีก damage เวทนะครับการ์ดใบนี้นะครับจะเหมาะกับอาชีพสาย support นะครับไม่ว่าจะเป็นพระนะครับผม Sorcerer นะครับผมหรือว่าจะเป็น Rogue หรือ Paladin อะไรแบบนี้นะครับก็จะค่อนข้างเหมาะกับใบนี้มากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นการ์ด End Game ของสาย support เลยก็ว่าได้นะครับใครที่ปักหลักว่าจะเป็น main support แล้วเนี่ยการ์ดสปาชายก็เป็นหนึ่งใบที่ผมค่อนข้างเชียร์ครับถัดมาคือการ์ดคาโฮนะครับผมสำหรับการ์ดคาโฮเนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่สามารถตีธาตุดินได้แรงขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ Fire Attack อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับการ์ดใบนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อาจจะเล่นอาชีพใช้ damage ธาตุไฟอย่างเช่นพ่อค้า Genetic อะไรแบบนี้นะครับผมแล้วต้องการจะ boost damage ใน พี วี อี แรงๆนะครับผมก็สามารถเลือกคาโฮได้แต่ผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่เพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยราคาค่อนข้างที่จะถูกนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็หลักๆคือเอาไว้ใช้ได้แค่ใน พี วี อี เท่านั้นเองครับถัดมาคือการ์ด Bloody Murderer ครับการ์ดใบนี้นะครับผมจะใส่อาวุธและบวก cri แล้วก็ crit dam เนี่ยสิบสองเปอร์อ่าแล้วก็เมื่อโจมตีปกติถ้าเกิดว่าติด cri เนี่ยมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะ Bloodthirst ซึ่งจะทำให้การโจมตีปกติ damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ห้า วินาทีนะครับผมก็เอาไว้ใส่กับพวกอาชีพสาย cri ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ใช่ที่นิยมสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็นการ์ดเผาการ์ดขนาดอะไรอย่างนี้กันมากกว่าครับต่อไปนะครับคือการ์ดบอสไนนะครับการ์ดบอสไนเนี่ยจะบวกค่า cri ห้านะครับแต่ว่า เอช พี Regen ของเราเนี่ยจะติดลบไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โจมตีปกติที่มีระยะไกลเนี่ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก เอช พี Regen นะตัวนี้ก็จะบอกกับพวกอาชีพอย่าง Hunter เป็นหลักนะครับซึ่งสามารถเพิ่มการ boost damage ได้ที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆที่น่าเลือกสักเท่าไหร่ครับและ MVP ใบสุดท้ายนะครับก็คือ Peony นั่นเองครับ Peony เนี่ยเป็นการ์ดที่เพิ่มค่าฮิตหนึ่งร้อยนะครับแต่เมื่อเพื่อนๆทำดาวแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้ skill damage เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับการ์ดใบนี้จะเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่ยอดนิยมมากๆสำหรับหลายๆคนเลยเพราะว่า skill damage สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเยอะมากนะครับในเกมนี้นะแล้วก็อาชีพหลายๆอาชีพก็จะใช้ skill damage เป็นหลักอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Wizard Sorcerer นะครับหรือว่าจะเป็นชูร่าก็ได้ใช้ Knight พ่นไฟนะครับพระสายแมกนัสคือทุกอาชีพนะครับที่เป็นสาย skill เนี่ยถ้าเล่นเอ่อ พี วี อี หรือ พี วี พี นะครับสามารถใส่ Peony ได้อ่ะใน พี วี อี อาจจะแพ้พวกวัวหรือแพ้พวกม้าดำนะครับแต่ว่าใส่ใบนี้แล้วก็จะค่อนข้างครอบคลุมกว่านะครับโดยที่ว่าเราอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนการ์ดไซส์หรืออะไรเลยแล้วก็สามารถใช้ในการ พี วี พี ได้ด้วยนะครับเพราะว่ามีค่าฮิตถึงหนึ่งร้อยหน่วยด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใบนี้เนี่ยจะเป็นใบที่ยอดนิยมมากๆสำหรับพวกสาย skill ที่ไม่ใช่สาย cri นะครับที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกการ์ดมินิบอสครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยเชียร์ให้เลือกสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าการ์ดมินิบอสเนี่ยมูลค่าการ์ดต่างๆเนี่ยมันถูกกว่าพวกการ์ด MVP อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากเลือกก็ไม่ขัดก็จะแนะนำให้ครับเพื่อนๆนะครับอย่างเช่นการ์ดอาวุธนะครับที่เป็นตัวของ Vocal นะครับ Attack บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Dex บวกสามนะครับซึ่งเป็นการ์ดอาวุธนะครับถามว่า จะมีใครใส่ไหมนะครับก็ไม่มีนะครับใบนี้นะอ่าสามารถเอาไปฝากสมุดอะไรอย่างนี้ได้เฉยๆนะครับ Ghosting นะครับ Ghosting ก็จะเปลี่ยนธาตุตัวเองเนี่ยเป็น Ghost แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี เนี่ยจะลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเอาไว้กันพวกแชมเปี้ยนนะครับผมหรือว่าพวกรถเข็นเดี่ยวที่แบบที่มันเป็นไร้ธาตุหรือ skill ต่างๆที่เป็นไร้ธาตุเนาะก็เอาไว้สลับเปลี่ยนใช้ ในสถานการณ์ต่างๆใน พี วี พี ได้ดีนะครับแต่ถามว่าจากที่ทดลองเล่น ซี บี ที มาแล้วนะครับผมคิดว่า Ghost เนี่ยก็น่าจะเป็นการ์ดที่หลายๆคนเปิดได้แล้วก็มีขายกันอยู่เต็มตลาดนะครับโลต้าไซโลครับโลต้าไซโลเป็นหนึ่งในใบที่บวก cri แล้วก็ cri damage สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าทำดาวแล้วค่อนข้างที่จะเก่งนะครับแล้วก็สามารถใช้กับพวก Knight cri ได้ด้วยนะครับ cri จะบวกสิบนะครับ cri damage จะบวกสิบห้าเปอร์นะครับและเมื่อ auto attack และ cri เนี่ยมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ย stun นะครับเป็นเวลาสามวิครับอ่าเนาะแล้วก็เป้าหมายเดียวกันเนี่ยก็จะไม่ติด stun ภายในสิบวินะครับแล้วก็สร้าง damage ให้กับเป้าหมายที่ stun เนี่ยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับใบนี้ก็จะเอาไว้ใช้ พี วี พี สำหรับพวกอาชีพที่แบบว่าตีติด cri นั่นเองนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยไม่ได้มีออกฮีโร่หรือว่าไม่ได้ทำการ stun เนี่ยใบนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเก่งมากๆใน พี วี พี นั่นเองครับถัดมาเนี่ยคือการ์ด Wood Goblin ครับเป็นการ์ดใส่ส่วนโล่นะครับที่บวก Max เอช พี ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการ์ดใบนี้นะครับจะเหมาะกับอาชีพอย่าง Monk นะครับที่ต้องการใช้อาชูรานั่นเองนะครับเนื่องจากว่าอาชูราของภาคนี้ก็จะใช้ Max เอช พี เนี่ยมาคำนวณ damage ในการต่อยนั่นเองกิฟฟอนนะครับการ์ดใบนี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับเพราะว่าบวกฟรีสิบแล้วก็ cri ห้านะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใส่กับอาชีพ Swordsman เนี่ยมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะปล่อยตัวของ Bowling Bash Level ห้าโดยอัตโนมัติซึ่งก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ครับ Orc Baby ครับอีกหนึ่งใบยอดฮิตในการเล่น พี วี พี หรือ Guild War นะครับผมเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยโดนพวกไร้ธาตุเนี่ยเบาลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็มีการบวกค่าฟรีสิบหน่วยด้วยครับการ์ดแจ็คครับการ์ดแจ็คเนี่ยเอาไว้กันพวก Genetic นะครับหรือว่าพวก Meteor ต่างๆนะครับผมก็จะสามารถช่วยได้นะครับเอาไว้สลับยามฉุกเฉินแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเน้นไปที่กันไร้ธาตุมากกว่านะครับเนื่องจากว่าพวก wizard ในต้นเกมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เดือดมากนะครับแล้วก็บวกกับแจ็คเนี่ยเป็นการ์ดที่ราคาไม่แพงด้วยครับ Mutant Dragon นะครับผมเป็นการ์ดที่เมื่อโจมตีปกติมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะปล่อย skill Fireball Level ห้าโดยอัตโนมัตินะครับก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับที่จะต้องเปลืองสล็อตของการ์ดอาวุธนั่นเองครับการ์ดดาบดำนะครับเป็นการ์ดรองเท้านะครับที่เมื่อใส่แล้วเนี่ยก็จะโดนมอนขนาดเล็กเนี่ยเบาลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก def สิบด้วยแต่ว่ามอนขนาดเล็กเนี่ยมันมีน้อยมากๆอย่างเช่นบอสเนี่ยก็มีแค่แบบพวกบอสมิสเทสอะไรแบบนี้ครับซึ่งก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ครับการ์ดบอสแซ่นะครับก็จะเป็นการ์ดที่เพิ่มโจมตีระยะประชิด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีระยะไกล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับพวกการ์ดเผ่าหรือว่าการ์ดธาตุการ์ดขนาดครับอนุบิสนะครับเป็นการ์ดใส่โล่ที่อ่าตัวของมันเนี่ยจะได้รับความเสียหายจากเผ่า Angel เนี่ยลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มีไม่เยอะมากนะครับในเกมนี้แต่ว่าอนุบิสข้อดีคือเอาไปทำดาวแล้วค่อนข้างเก่งนะครับตรงที่ว่าเราจะสามารถตีทุกเผ่าได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ์ดโล่ที่สามารถ boost damage ของคุณได้นะครับ ถ้าเกิดอยากได้ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้เลือกจากกิจกรรมนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นการ์ดเขียว แล้วก็สามารถหาซื้อได้จากคนอื่นถูกๆครับ ต่อไปครับคือการ์ดเฮกันครับ เฮกันเนี่ยจะเป็นการ์ดที่ใส่ผ้าคลุมและบวกฟรี ยี่สิบ แล้วก็คีห้าครับ แต่ข้อดีของการ์ดเฮกันเนี่ยก็คือเอาไปทำดาวนะครับ จะเหมาะกับพวก assassin มากนะครับ เพราะว่าทุกๆหนึ่งแต้มของ cri เนี่ยจะมีการเพิ่ม cri damage ไปด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม แล้วก็เป็นการ์ดใส่ผ้าคลุมด้วย ก็จะเอาไว้ boost damage ให้กับสาย cri เยอะๆ แบบพวก assassin ได้ดีครับ ต่อไปครับคือการ์ดคล็อกนั่นเองครับสำหรับคล็อกตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ามองข้ามไปเลยนะครับ สร้างความเสียหายต่อ monster Formless สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้างความเสียหายต่อ monster Demon สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่อาวุธก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ต่อมาจะเป็น Clock Tower Manager นะครับ ใบนี้เนี่ยก็คือจะเพิ่ม int สองนะครับ เอ็ม เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ max เลือด สี่ร้อย นะครับ ก็สามารถเอาไปเล่นกับอาชีพแบบ wizard หรือว่า sorcerer นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกพระแมกนัสอะไรแบบนี้ก็ได้ครับ ถัดมาครับจะเป็นการ์ดลาฟเซียนะครับ ใส่ส่วนโล่เนาะ การ์ดนี้ใส่แล้วเนี่ยก็จะทำให้ตี monster ที่เป็นเผ่าแมลงเนี่ยแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะ boost ให้กับพวก monster เผ่าแมลงเนี่ยก็จะเป็นใบนี้ครับ ต่อมาจะเป็นชีเป็ดนะครับ ชีเป็ดเนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่บวก Attack สิบห้า นะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีปกติเนี่ยมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะปล่อยนะครับผม Acid Demonstration นะครับ ซึ่งเป็น skill ของ Genetic นะครับ การ์ดใบนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ เพราะว่าใส่สล็อตในอาวุธครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับกับการ์ดโลลิลูลิครับ การ์ดใบนี้ก็จะเหมาะกับพวก Paladin นะครับผมบวกเลือด หนึ่งพัน นะครับ เมื่อถูกโจมตีนะครับมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ตนเองเนี่ยใช้ heal level สิบ นะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยน่าจะทำเป็นการ์ดโลลิดาวได้ด้วย แล้วก็จะถึกขึ้นแล้วก็ดีขึ้นครับ ถัดมาคือการ์ดซีเนียครับ ซีเนียเนี่ยจะบวกเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage reduc ห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่โล่นะครับ การ์ดใบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ สามารถเอาไว้เล่น พี วี พี ได้ค่อนข้างดีครับ และการ์ดต่อมาคือการ์ด ดี เจ นะครับผม การ์ดแม่ค้านะครับ การ์ดแม่ค้าเนี่ยก็คือจะทำให้เราเนี่ยโดน damage ไร้ธาตุเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะทำให้ Memonize เนี่ยแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นการ์ดเฉพาะทางของสายพ่อค้าที่เล่นเป็นสาย Memonize นั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับก็คือการ์ดโอดุกนั่นเองครับ โอดุกใส่อาวุธนะครับมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะร่าย skill อิมเลเวลสิบโดยอัตโนมัติ ซึ่งอิมเนี่ยก็จะเป็น buff ของพระนะครับผมที่จะเพิ่ม พี เอ ที เค ให้กับตัวเรานั่นเองนะครับ ใครมีพระเดินตามหรือใครมีพระในปาร์ตี้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้โอดุกให้เปลืองสล็อตอาวุธเลยครับ ทั้งหมดทั้งมวลของกิจกรรม MVP เลือกการ์ดเนี่ยผมไม่เชียร์ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกการ์ดมินิบอสทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจากว่าการ์ดมินิบอสเนี่ยราคาในเกมเนี่ยก็ไม่ได้แพงมาก แล้วก็หาได้ง่ายกว่า เวลาเพื่อนๆสุ่มเนี่ยมินิบอสเนี่ยมันออกง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมเนี่ยครับแนะนำว่าให้เลือก MVP ที่ตรงกับสายอาชีพที่เราจะเล่นมากที่สุด ถ้าเป็น top three ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับหนึ่งเลยคือ Peony นะครับสำหรับใครที่เล่นสาย skill คุณต้องมี Peony นะครับเนื่องจากว่าเพิ่มทั้งฮิตและเพิ่มทั้ง skill damage ด้วยนะครับถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย สอง คือสปาชายสำหรับใครที่เล่น support นะครับต้องการจะยืนได้ถึกๆนะครับหรือว่า สู้กับ meta เวทได้ด้วยนะครับสปาชายจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ และสามเนี่ยก็จะเป็นบาโฟเมตให้กับพวกสาย cri นะครับผมสาย damage ระยะใกล้นะครับ assassin นะครับ knight cri นะครับพระทุบอ่าอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นสายระยะประชิดเนี่ยก็จะช่วยเคลียร์มอนได้ค่อนข้างดี แล้วก็ทำ damage ต่อ monster ทุกตัวได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอ่ะที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆจะเลือกการ์ดอะไรนั่นเองนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ามินิเนี่ยอย่าไปเลือกนะครับทุกคนเพราะว่าราคาแล้วก็การได้มาเนี่ยมันได้ง่ายกว่าพวก MVP เยอะมากๆเลยนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมเลือกการ์ดเนาะสรุปโดยรวมก็คืออาจจะใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะเปิดการ์ดทั้งหมดถึง หนึ่งร้อย ใบ แล้วก็เลือกการ์ดมาได้ใบหนึ่งนั่นเองครับโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว ROM Classic นะครับถ้าชื่นชอบยังไงนะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม ROM Classic ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ